สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
ครับ
ครับมื้อนี่มาพบพ้อกันตอนสายๆครับผมมื้อนี้ทางทีมงานครับ เดินทางมาที่วัดภูธุดงค์012นะครับ เนื่องจากว่ามื้อนี้จะมีพิธีบวงสรวง
ครับ
มื้อนี้เป็นมื้อนัดหมายเด้
ครับผม
ครับ ปูแปดศอกจะปล่อยแนวทางสามตัวนะครับ เลขสามตัวสิปล่อยมื้อนี้ครับ ในส่วนเลขสองตัวนั้น เพิ่นปล่อยไปแล้ว ตั้งแต่ที่เพิ่นทำพิธีรอบที่ อ่าผ่านมารอบล่าสุดที่ทางคุณแม่เก็บเห็ดเพิ่นมาล่ำบวงสรวงครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับเราปูแปดศอกเพิ่นกับมาเนาะครับ ซึ่งอ่าคุณพ่อสมหวังเพิ่นกะส่ง
ครับผม
นะครับปูแปดศอกมาปล่อยแนวทางเลขล่างนะ
ครับ
ตัวไหนตัวไหนคำพระพระโชค
อืม
จำได้ปะ
แปดสี่ค่ะ
แปดสี่เนาะ
อืมแปดสี่
แมน
แปดสี่ครับสองตัวนี่ปล่อยไปแล้วแปดสี่ครับผม ครับ แต่ว่ามือนี้ครับ ทางทีมงานกับผ้ากันเตรียมบายสงบายสีเขาตอกดอกไม้หมากไม้ครับ ผมเพื่อที่จะมาเตรียมงานบวงสรวง แต่ว่าตอนบวงสรวงนี่เขาจะทำพิธีตอนตอนแรกครับผม
ครับ
เนาะซึ่งก็นี่แหละครับหนึ่งขั้นรถครับ
โอ้ผลไม้นะครับเนาะ
ผลไม้ที่จะเตรียมบวงสรวงแมันบ่ค่ะ
หมากไม้หนึ่งขั้นรถ
ครับ
เจ้าบวงสรวง
หน้าพิธี
โอ้
สามสาม
บวงสรวงครับ
คือสิได้กินอิ่มกินเต็มแถวนี้ไหม
ขั้นรถมันบ่แม่นหนึ่งคันรถเด้สามขั้นรถ
ปาดตัวปาดตัว
พูดนะ
นี่สามคันรถเด้
ฮะ สามคันรถบ่
แม่น
ครับ
สามคันรถพุ่งน่ะหมากหมากหมากนัดครับ
เออ
ผมมีหอดเครื่องตัดหญ้าครับ
โอ
ครับ
ครับอัน้นี้ถังน้ำมันก็มีครับผม
ครับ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 
นี่
เออ
เอาเอากะแต่ว่าจังไดกะให้รอตอนแรกครับ ผม
ครับ
เนาะรอตอนแรก แต่สำหรับคลิปนี้อยาเฝ้าบ่ได้เห็นให้ผิดหวังครับมีแนวทางตัวเลขมาให้คือเก่า
ครับ
เมื่อนี้มาพอคุณแม่จำศีลเด้จำได้ว่าคลิปที่ผ่านมาเฮาคุณแม่วงสวงเพิ่นเห็นอ่าตัวเลขอยู่ตรงอ่าปูพญานาค
ครับผม ครับ
หาเก้าแม่นบ่
ครับผม
แม่นอยู่
ตอนนั้นถ้าจำบ่ผิดหาเก้าเนาะ
แม่น
เพิ่
ครับ
แม่น
นว่าเห็นหาเก้าตัวชัดเจนมากๆเลยหาเก้านะครับ แต่มื้อนี้คุณแม่จำศีลวันนี้วัน วันนี้วันพระดินี่
มันภายในครับอืม
มื้อนี้วันพระใหญ่สิบสี่คำครับคุณแม่จำศีลเพิ่นก็เดินทางมามาสีมาขาจำศีล
ครับ ครับ
บอกว่าฝันดีแล้วว่าสั่นแทงคักบานี่ตัวเลขนะ
ครับ
มันสิได้ฮอดสี่ตัวหาตัวครับว่าจักครับผม
ครับบ่เนี่ยได้อาจจะได้รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งโหลดเนาะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้คุณแม่จำศีลเพิ่นกำลังเตรียมอ่า เตรียมของเพื่อที่ใส่ในพิธีบวงสรวงมื้อแรกนี่ล่ะ
ครับ ครับผม
ซอยกันจัดเตรียมอยู่เดี๋ยวจังไรก็สิไปขออนุญาตคุณแม่สักแป๊บหนึ่งเนาะไปสัมภาษณ์
ครับ
ค่ะ
ขอแนวทางตัวเลข
อืม
ความฝันของคุณแม่จำศีลจักหน่อย
ครับผม
เนาะ
ครับ
เอาไปไปกันเลยครับผมไป
ครับ
ค่ะไปค่ะ
ไปตามแอม
ต้องไปให้จำจิตเนาะค่ะมันเป็นสิ่งกำลังเตรียมของเนาะค่ะพี่น้องค่ะเตรียมของที่จะบวงสรวงเนาะค่ะ
นะครับเสด็จสาราของ อย่าลืมที่วัดอ่า ที่พระอาจารย์ สุรงตุนสองเป็นจำพรรษาอยู่ครับผม อ้าวมาคุณแม่กับจีนกำลังเป็นอย่างนี้เนาะคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะตั้งหมากตั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าคุณแม่
คู่ให้คนค่ะ
คุณแม่จำศีลเป็นยังไงเนาะงวดที่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่
ก็โชคดีเนาะ
จ้า
จำศีล
เออ โอ้โหจัดเต็มเลยเนาะโอ้เจ้าใหญ่ยันเป็นเศรษฐจังได้ก็สิมีเศรษฐีไม่เกิดขึ้นเด้อวัดป่าดงตะไคร้เฮานี่บ่ธรรมดาเด้นี่
สาธุ ให้มันมีนะค่ะ
เออ เศรษฐีใหม่ก็จะเกิดขึ้นแล้ว
จะได้ทำบุญน้ำเป็น
เศรษฐีไว้เนาะมือนี่
อืมเศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่เออ
เอาเสียขาดไปเรียก
ที่วัดป่าหนองตะไคร้นะครับเออเออผู้เปียกสอบก็จีเป็นเศรษฐีใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
เอา
แม่แห่งหนังมางามดู
เอ อ
เอานั่ง
นั่งสวยๆกัน
อืม
อืม
บ่เป็นหยังคุณแม่
ตามสบายรถค่ะ
ถ้านั่งนี่บ่บ่สำคัญนี่ถ้านั่งสำคัญอยู่ที่ความฝันนี่ตอนนี้
อืม
ความฝันกับฝันสั่นๆนะจ้าบ่ได้ฝันยาว
ฮะ
จ้าลองเราให้ฟังเด้อ
โอ้ยนี่นะมันแขนครับ อย่าฝันยาวหลาย
ฝันว่า
ฝันเงา
เนาะอย่าฝันยาวหลาย
เพิ่นแกล้งผ้าเขาปูสาดติ่มเดินวัด
โอ้เริ่ม
อืม
อยู่
แล้ววันนี้นะเริ่มแล้วบ่
เอาเริ่มแล้วบอก
เริ่มแล้วเด็กค่ะ
เอาบ่ท่านได้ถามอยู่แหม
ท่านได้ถามอยู่
อืมโอ้ใจฮ้อนใจฮ้อนเด้เออผู้คนโชคดีงวดที่แล้วคนใจฮ้อนนี่คุณแม่จำศีลนี่
ใจฮ้อน
ถ้ากันให้หยังก็ค่ะนี่คุณยายคุณแม่คุณป้าคุณอา
เพิ่นสิแจ้งอีหยังไปไปไหว้ปู่ไหมจ้า
บอกอันนี้เขาเพื่อเดินคันหยังอีหยังก็เฮือบ่ฮู้จักเว้าสู่ฟังแหน่
ขอโชคขอลาภ ขันหาขันแปดจ้า
เอาแม่นแม่นเหมือนบอกครับนี่
โอ
จ้า
้นี่
ทึ่งทึ่งดอกไม้พวงมาลัยคำหมากคำพู
คำหมาคำพู
ค่ะ
จ้า
โอ้อันนี้ที่สิเตรียมว่าสิไปบวงสรวงปู่เฮาหั่นบ่นี่
ขันห้าขันแปด
จ้า
ปูแบดศอกเนาะ
ไปบวงสรวงปู่แปดศอกแล้วจ้า
โอ้ปู่แปดศอกโอ้บ่แม่นปู่เฮามันบ่ปู่แปดศอกจ้ะ
ปูแบดศอก ทำพิธี
อ่าจักโมงค่ะคุณแม่
ต้องมุ่งเลยแม่ก็มุ่งเลย้
โอ อืมท่านได้เว้ากับเพิ่นเนาะ
ตอนแรกคิดว่ามันจะเฮ็ดตอนสายๆมือนี่เนาะ
จ้าถามผู้เพิ่นนั่นเด้อเพิ่นสิตั้งโมงละค่ะสิเฮ็ดฉันบ่รู้
อ๋อค่ะ
ครับ
ครับ
เอ่อผู้แปดสอบกับเพิ่นก็บอกว่ายามมื้อแลงนะครับเด้อเพิ่นสิได้เรียกเอ่อมาเบิดเพิ่นเรียกมาสุทิศนั่นล่ะครับแต่ว่าเพิ่นบอกว่ายามมื้อแลงบัดนี้เพิ่นอัน
จ้า
Bunya พารวยเพิ่นบอกผมไปจุดธูปบอกผมเพิ่นลอยลงเลยแม่เมื่อกี้แหมหายใจก็บ่อิ่ม
ครับ
มันอยากมากแล้ว
อืม
เพิ่น
ก็ก็
เต็มที่แล้ว
บ่เพิ่นบ่ยอมให้เฮ็ดยามนี้
ก็คือว่าเพิ่นบ่ยอมให้เฮ็ดยามนี้
บ่แม่นเวลาเพิ่
อยากให้
อ
น
ครับ อืม
อยากให้มาตอืนแรง
ม โมนเวลาเพิ่นแมันบ่เลิกงามย่ามดีนี่คือปูแปดศอกเพิ่นแจ้งไว้แล้ว
ครับอืม ครับ ครับ ครับผม
เพิ่นว่าให้เฮ็ดตอนแรงๆ
อืม
แรงปานใดซั่นดอก
เอา
ก็คือเขาบอกว่าหกโมงมันสิมารวมมาหก
กูไปสอบ
แล้วก็ครับ แล้วก็ขอแนวทางกับปูแปดศอกเนาะ
แนวทางเพิ่นให้มาแล้วแต่ว่าเพิ่นสิมาย้ำแม่นบ่คือจังใด
ครับเจ้าเมื่อคืนนี่ก็เว้านะครับเด้อเมื่อคืนนี่เพิ่นแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นนอนฟัง
เพิ่นก็น่าสิมาย้ำเนาะ
ครับครับครับเพิ่นสิมาย้ำครับสิมาย้ำ
เออ ครับผม
อืม
เอาเดี๋ยวจังได
เออ
อาจารย์สมหวังก็บอกว่า
เออ
คือจังปูสีมาแล้วล่ะเมื่อคืนนี่ว่าสั่นแต่ว่าส่งสีเรื่องเรื่องล่างๆอยู่เดี๋ยวเข้าไปเอาสัมภาษณ์อาจารย์สมหวังอีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้ครับ คุณแม่นั่งยิ้มถ่ายจนแขวแข็งไว้แล้วหาหน้ามันคุณแม่กินจักหน้อยนะเพียงหน่อยเง
อืม อืม
ก็ไปยังดอกค่ะกินแล้วไม่เป็นไรจ้า
เอาคุณแม่บัดนี้ล่องเล่าล่องมาดูครับเป็นจังได
เอาเริ่มตั้งแต่เฮาบัตรสินอนทีละ
จ้าบัดสินอนครับ เริ่มตอนแรกก็ในเล่าสองทุ่มอาจารย์เริ่มนอนมันก็รับลงไปรับลงไปก็เลยฝันฝันว่าเพิ่นสิจัดงานอยู่นะเดินวัดนี่ละหมองปู่เพิ่นจะลิ้นเพิ่นสิสร้างนี่
อื ม
อ๋อตรง
อ๋อ
เออฮะ
ตรง
อยู่น่ะองค์
ครับ
จ้า
ปู่เฮาอยู่น่ะมันจะเด่น
ตรงศาลาปูมุจลิน
จ้าปูสาดมาแต่งพระเขาไว้
อืม
มีขนมมีของกินทุกอย่าง
อืมฮึ
เพิ่นก็ว่า โอ้ยสิแต่งไว้โลด
อืม อืมฮึ
เดี๋ยวหมู่สิมากินหลายๆเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ครับต่อย
ค่ะ เนาะดีแต่นี่
เนี่ยนี่ดิโอ้ว่ามาคน
ครับ
จ้า
หัวลุกสู้ๆเลยนี่
อืม
เออ
มีมีได้คนหนึ่งจักว่าจักซื้อดอกเพิ่นก็ได้ยินแต่เสียงเพิ่น
ผลหมากรากไม้เฮาก็สิหลายเนาะ ครับ
อืมบ่เห็นโต
โอ้ยงวดนี้เลขออกสี่หนึ่งดิเพิ่นมาจังซี่
อื ม
เอา
ที่หนึ่ง
จ้ะ
ผู้หญิงบ่ครับ
ผู้ยิ่งจ้ะได้ยินแต่เสียงฉันว่าเสียงโตเพิ่นเดียวได้ยินแต่เพิ่นเว้า
อืม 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 อืม
คิดว่าเสียงหนุ่มเสียงแก่ปานใดมันคิดว่าในใจ
เพิ่นเว้าแค่นั้นน่ะจ้ะ กาคนในเล่ากลางคนนี่แหละจ้ะ
อืม
บ่เห็นคนแต่ว่าได้ยินแต่
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินเสียงมาก่อนแม่นบ่
เสียง
จ้ะได้ยินแต่เสียง
แม่น
จากนั้นฉันก็ <laughs> ตื่นแล้วจ้ะเพราะว่านอน
อืม
ฉันจึงเมียเลยกันทำฉันฝัน
อื
ครับผม
ฉันฝันว่าเหงา
ม
มันก็สะดุ้งเลยเนาะ
อืม อืม
จ้ะ
เอ้างวดที่แล้วคุณแม่ได้ฝันบ่ถือเรียกนี่
ก็ได้ฟันเก่าน้ำปลาสมบังนี่ละจ้า
โอ้ เจ้าไปถือไปติ
ต้องค่อยเถือก
โอ
อืมงวดที่แล้วบ่ได้ฝัน
้ ครับบ่ได้ฝันเนาะ
ไม่ได้ฝัน
แต่ว่าเลขแปดสามอันเห็นอยู่ที่ปูมุจลินหันเห็น
เออ
เห็นนี่ดีจ้ะ
แต่ว่าบ่ได้ซื้อลืม
บ่ได้ซื้อจ้ะลืมไปเลย
อืมอื
เพราะมันลืมดอกทุนมันหน่อย
มอืมอืม
ก็เลยไปซื้อแต่สองสี่สอง
ครับ
อื
อืม
ม
งบหน่อยจ้ะ
น่าจะมีทุนอีกอย่างน้อยน่าจะได้
อืม อืม
จ้า
สองอันเนาะ
อืม
ครับ
แล้วสั่นก็สิได้อยินดอกลอตเตอรี่มันซื้อแต่สองสี่ไม่ได้กลับ
อืม ครับผม
บัดนี้
สี่สอง
อืม
คุณแม่หาเก้าที่เห็นวังอาทิตย์ก่อนหันซื้อไว้ไปบัดนี้
อืม
ได้ไปลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งจ้ะ
ครับ
หาเก้านะเนาะ
ซื้อเก้าเก้าห้า
อืม
เก้าเก้า
เลขสาม
เก้าเก้าห้าเนาะ
ห้าเนาะ
จ้ะ
เออ
ครับ พอคุณแม่
ซื้อใบใบหนึ่ง
เห็นเลขหาเก้าเก้าห้าเนาะอาจจะ
จ้ะ
อืม
อาจจะกลับก็ได้เป็นเลขตัวเดียวกันนั่นแหละ
จ้ะ
หาเก้ากับเก้าห้า
อืม
แล้วหลังจากซื้อลอตเตอรี่มาแล้วบ่ที่มาฝันอันนี้คือจังไหนมีฝันอย่างอีกบ่หลังจากซื้อลอตเตอรี่
ว่าฝันเลยจ้ะ
ก็คือมาฝันฝันฝันอันนี้
ฝันก้อนก้อนก้อนที่ซื้อจ้ะ
ละ อ๋อความฝันนี้ก่อนสิซื้อ
อ่า
อื
ฝันที่บูเพิ่นมามือนั่นล่ะฝันที่เท่าใดเองดึกขึ้นก็ขึ้นมาเห็นก็เลยมาฝันนี่
ม ครับ
อืม
อื ม
ปูเพิ่นมาใหายยวนตำนักปู
อืม
ครับ
อืม
ก็บ่แม่นมื้อที่เฮาเอ่อไปเบิ่งตัวเลขที่คุณแม่เห็นนั่นบ่มื้อนั้นบ่
จ้า มือยามมือแรงมากก็เลยมาฝันจ้ะ
ยังมื้อแรกมาก็ฝันแม่นบ่
อืม
นะครับ ตัวเลขที่เห็นนั่นคือหาเก่า
จ้ะ
ยังพอได้ซื้อครับ แต่ว่ามาฝันยามมื้อคืนเนาะ
ฝันยามขึ้นจ้ะยังว่าในเสียง
อืมผู้หญิงน่าจะประมาณกลางคน
จ้ะ
ครับ
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
ไม่เห็นโต
ครับ บอกตรงๆเลยว่า
จ้าบอกตรงๆมาโอ้เลขว่ามันจะออกสี่หนึ่งว่ามันบางสิ
อืม
มันมาแค่นั้นล่ะค่ะเพิ่นก็ฉันเอานอนเมียไปเลย
ครับ
อื
ครับ
ตื่นขึ้นมาเลย
มอืม
งั้น